พี่น้อง
เสี่ยนนท์เรายัง
มื้อนี้
สิปั้นฮอดรูปบอส
อากาศมันร้อน
มาฮอดจอดถึงวัดวังหินจ้ะ
โจ ว่า
ดู
ไปในรถไหม
คุณมาพี่ก็ได้ไหม
ตรงนี้ดูสถาน
เอาก็จะพูด
ฮะ
ที่วัดของเรา
รักผู้ใหญ่ตัว ไอดงไอดอลขนาดบอสโจยัง
โอ้สวัสดีครับ
บอสโจแล้วยังร้องเพลงไอดอลแล้วเนาะพี่แดงเนาะ
เราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ เราจะให้ไปทำ
บ่
จนติดหนึ่งมาแรงไหม
ทีเดียวตุ๊บเดียวให้มันแล้วเลยคงเป็นไปไม่ได้
สันไอดอลไม่ไอดอลนี่ยังไม่ได้ไม่ถึงว่าจะได้ไปได้
เพราะว่า
เอากับ
ปัจจัย
แนวความคิดอีหยังต่างๆตัว
โอ้ไอดอลสันไอดอลนี่แต่ก็ต้อง
การออกตนญาติโยมก็บอกป่วยเกรงใจ
สายยางการใส่ชีวิต
แบบว่า นอนยำไหนวะ
แต่ว่าปีนี้ เราก็ถือโอกาส
มาจีผมไปร้องเพลงคือบอลกับว่า
ไอ้ดอนบ่นอน
งาน
แมน
กูบ่นอนด้วยกันที่บ่
ปีแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคี
เออ
หนึ่งมาแรงสันโดดๆเมียนวะ
ขอบคุณญาติน้องญาติโยม
นี่เป็นเปล่าแคบไปแม่ยานมันลงแม่
ของเราเป็น
เออ
แคบไปก่อนเหล็กหนึ่งแท้ว่าสั่นแคบ
ดีมา
เออ
ไปเลย
ปีนี้เราจัด
กูจะมาลงกวนมานะ
ยานมันลงไปเหล็กสอง
โอ้จะเล่นตูน
มีงานชม
ปัจจุบันหนึ่งมาแรงหนึ่งวิยังเดียว
ที่
FC ถ่ายข่อยเนี่ย
ปวดเห็นบ่
โอ้ย
โอ้ยร่องมึงแล้ว
ถ่ายดูยายได้ถ่ายดูยายได้
ดีใจเล่าหูได้ว่าเรายืนอยู่นี่คือนักร้องเบอร์หนึ่งในเมืองไทย
หน้าตอนเอ้าแมนเนี่ย
มาแรงเนาะเอาเพลงมาแรงเนาะ
ถ่ายดูยายได้
นักร้องมาแรงเพลงมาแรง
ก็จริงอย่างรอเลย
ว่าแล้วอ่างลืมเขาไปอีกหมดแล้ว
อิ่มอกไม่พอเราต้องอิ่มใจ
มาใส่เสือลูกสาวเนี่ยมัน
อิ่มอกอิ่มใจไม่พอเราต้องอิ่มท้องจากนั้นญาติโยมที่ไม่ได้กินข้าว
นั่งกันเย็น
หรือไม่ได้รับประทานอาหารมาโยมเด้อตอนนี้
ครับดังเสือ มา
สวัสดีครับป้าทักป้าไทย
ทาง กรรมการทางครอบครัวของ
มาถ่ายก็ เดีย ยายนะ
ก็ได้ทำกับข้าวมาทางอาจารย์พระมาจาก
ถ่ายเลยถ่าย ตลอด
โยม
ดูตลอดเด้อ
หรือนำเขาไปหมดแล้ว
แม่อยู่ใส่
พี่ไม้ค่ะ
ที่ไม้เนี่ย
อนุญาตค้า
ใส่งามค่ะ
ไม่ขาย เราก็ได้มาจับจองสถานที่ขายของให้กับพี่กับน้อง
ถ่ายยายได้ด้วย
มาครับมาครับ
ด้านประตูทางเข้าของทางแล้วก็สถานที่จอดรถก็น่าจะอยู่
แม่เพิ่นดูตลอดมามือนี้มาดูของจริงแล้วมาดูของแท้
มาดูของจริงแล้วมาดูของแท้
บริเวณรอบวัดทั้งหมด
อยู่ใส่หรอกเอารถจอดอยู่ใส่ก่อน
ด้านใน
ไปแต่นนไม่แล้วว่าจะชบไป
เป็น รถหมอลำ และก็รถพระคุณเจ้าที่มาร่วมในงานได้จอด เพราะว่าวัดเราในสถานที่ถ้าไม่มีงานก็ถือว่ากว้างพอสมควร แต่ว่ามีงานแล้วแต่ละครั้งแต่ละทีมันก็แคบ อย่างกันนั้นก็จำเป็นที่จะให้พี่น้องญาติโยมได้
เอาแตงโมงเลย
ยังโมตัวทั้งหมด
นำรถ
เฮ้ยผม
ของท่านไปจอดข้างนอกเป็นระเบียบเรียบร้อย
หาโมงกว่า
เพราะว่าด้านในก็จะให้เป็นแต่
นี่เหรอวะ นี่แหละสลับเอเลนเจอร์โดยตรงเลยนี่
ญาติโยม ที่ได้มานั่ง
แอดเวนเจอร์โดยตรง
ผจญภัย
จับจองสถานที่
กันแท่หน้านี่พ่อยานเลย
ขึ้นเหนือล่องใต้
ปูเสือ
โอ้สุดยอดเลย
ปูผ้าใบปูผ้ายางนั่ง
สุดยอด แต่ว่าขันจะออกมาขันจะไปจอดอย่างนี้เอาละ
ชมหมอลำของเรา
เออ
พอสิมาขับขนาดไหน
ทางด้านประตูสองฝั่งโยมไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามีกรรมการไปนั่งรอจำหน่ายบัตรที่โยมนำผ่านเข้าประตู
ขับรถตู้ที่
เข้ามาในงานของเรา
พี่แม่โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เพื่อจะมานั่งชมมหรสพ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าพี่น้องก็มาเยอะแยะมากมายหลายหน้าหลายตา ก็น่าประมาณสัก3 ทุ่มก็น่าจะเต็มพื้นัที่อย่างนั้นโยมก็ขยับแบ่งกันนั่งโยมดื้อ
คร บได้ครับสวัสดีครับ ครับ
สถานที่มันแคบก็แบ่งกันนั่ง อย่าไปหวงกันอย่าไปแย่งกัน นั่งใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งรอบมาจากนั้นคือพุทธคุณเอา
อ้าวได้ครับได้ครับ
อนุโมทนาสาธุพญาโยมตอนนี้ก็ทยอยมาปิดทองกันเรื่อยๆขอบคุณไปยังคณะกรรมการพ่อบ้านท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบต. ท่านกำนันและก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ท่านสห ตำรวจ เจ้าหน้าที่อพปร เจ้าหน้าที่ชุดดำผู้ใหญ่ผู้ช่วย ก็ช่วยดูแลเรื่องสถานที่ที่นั่งอำนวยความสะดวก ในสำหรับญาติโยมที่เดินทางมาร่วมในงานโอกาสการวันนี้ โยมมาแล้วก็ ปูที่หาที่นั่ง เพื่อรอดูหมอลำเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับขอบคุณคร
มันปวดัแข้งปวดขาก็ลุกมาร่วมทำบุญกับทางวัดของเราโดย
บ
หนึ่งสอง
โยมด้วยตอนนี้ก็ยังเปิด
อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
รอรับสายทานศรัทธาจากญาติจากโยมจากพี่จากน้องที่เดินทางมา
ขึ้นนั่ง
อ๋อเจ๊เจ๊ล่ะ
มาแล้วก็มาสร้าง
ฟัง เลยครับ
บุญสร้างกุศลกันเสียก่อนสร้างบุญสร้างกุศลเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็จะได้ชมมหรสพ
ตาเลยตัวนี้
บอกว่าเนี่ยตาบอดเลย
วันนี้คงสนุกสนานเป็นแน่นอน เพราะว่าเราได้หาหมอลำวงใหญ่
ไปยิงดีป่ะ
ถือว่าเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้
โอ้
ไม่
เปิดไปบนเฟซบุ๊กเปิดไปบนทีวีก็จะเห็น
นี่เว้ย ยอดสุดยอด
กับเคลื่อนที่รอบไปแล้วครับเอากุญแจ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทำการแสดงทุก
แกกุญแจ ตาเด่นวะนี่
บอก
วัน
มองไหนเนี่ยไหนล่ะ
เราจะไปกำหนดวันเลี้ยวไปหาหมอลำนั้นก็คงไม่ได้เราต้องสอบถามวัน
นี่พี่ อันนี้ยาสูบ
อยู่ใกล้ๆก็ได้
ว่างกันซะก่อน
กด
หมอลำว่างวันไหนว่างวันนั้นเราก็กำหนด งานให้มันตั้งมาตรงนี้ก็ของงดใช้เสียง
อ่ะ บอสโจมาถึงรถ
เป็นบุญบารมี
สักครู่หนึ่งก่อน
แล้วได้จ้า
เดี๋ยวให้ท่านกองอำนวยการเปิดเพลง
ไอนิกกี้กับบอสโจ
ซื้อมาจอดดิ
ไปพังๆแล้วให้พระไปนั่งหายเหนื่อยตรงนี้ก่อนเนาะ
ขั้นแรกในชีวิตเลยนี่ครับบอสที่เป็นซื้อผมนี่
เห็นปะ
แม่นครับส่วนใหญ่จะเป็นซื้อเมียผมมา
อืม
นี่ล่ะขาย BM กับมาตัวนี้แหละเอาดอกไม้อยู่ใส่
ยกไม้อยู่ข้างหลังกับไม้เชือกผูกแขน ก็บอกอยู่ดอกไม้จ้า
เปิดทางน้องไอ้สองเมาส์ใส่เนี่ย โอ้ยเปิดมาเบิดตลอดทางเลยครับ เบิ่มก็สั่นสิได้เฮ็ดคลิปวิวแล้ว บอกกัน
เปิดเลย
คืออันเพิ่นฮู้อยู่แล้วเห็นบ่ตดอกไม้
ไป
เราเรื่องได้ซื้อมา
เอาเรื่อง
ผูกฝ่ายผูกแขนเนาะ ให้เสียนนท์ผูกให้นำ
เงี้ยงปังๆเด้อรถแกเงินแกทอง เออรถขนเงินขนทอง เอาเฮงๆปังๆสามมือแล้วยังเอาลง
ครับ
เอาเฮงๆปังๆ เอาหาละ
เดินทางปลอดภัย
ทุกเส้นทาง ซื้อยังก่อน
ผมบ่
ซื้อไป
บ่แล้วตังเลยโอ้บ่ตังเลยนี่บ่ตังซื้อรถนี่บ่
ปลอดภัย สาธุ อ้าว เฮงเฮงเฮง
ท่านบอกไงเสียงแต่เป็นตาหักคืออย่างนี้ ปลูกใส่กันม้วนนี่ก็ได้ครับใส่จังซี่ก็ได้การไฟเดียวยังก็ได้
น้องโชคเจริญ โชคเจริญเดินทางไปในปลอดภัยทุกเส้นทาง
สาธุ
โชคหมานไหมโชคหมานไหมแล้วก็เจริญไปนายไหม
มีความเจริญ
โชคเจริญไหม น้องโชคเจริญ เดินทางมาไหนไปไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง
เสียนนท์ผูกให้นั่นนะ
มีฝ่ายอยู่นั่นแหละเขาผูกของเขาแล้ว
เอาฝ่าย
ตักสิเพื่อนแล้วน้องโชคเจริญ
โชคเจริญโชคเจริญ
แม่น ทั้งโชคทั้งเจริญ
คุณ
อ้าวอันนี้นำโชค
เสียนนท์ครับ
ที่
ดีก็ได้ครับได้การเดียวก่อน เอาเดินทางไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย กับเหตุกิจการงานใดก็ให้เจริญรุ่งเรือง สุขๆมันๆขี่ไปทางใดก็ให้คนฮักคนหอม ขี่ไปทางใดก็ให้ปลอดภัย ครับให้โชคให้มันขนเงินขนคำเข้าบ้านหลายๆเด้อ
สาธุ
น้องเอียงเกาะ
โชคเจริญ
ยังโชคเจริญ
โชคเจริญ
มีโชคแล้วก็เจริญไปข้างหน้า บอสบอก
สาธุ
สาธุ
สาธุขอบคุณค่ะ โอ้ย
เงื่อนเหยาะกัน ตีเหยาะกัน
กินนี่แหละไม่ก๋วยเตี๋ยวไก่มาเลยถือกินเลย
มาบัดเนี่ย อีฉลองก๋วยเตี๋ยวไก่บัดเนี่ย
ไปนั่ง นะ เอามันก็บ่ดับ อ่ะโอเคครับพี่น้องกะ ขอบพระคุณครับ ทุกการรับชมรับฟังเนาะพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นบุญบารมีถ้าสมมุติว่าพ่ออีหลาหรือว่าอีหลาว่างก็จะให้อีหลามาผูกแขนรถให้คือกัน นะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับนี่แหละเอา BM ครับ BM ไปเปลี่ยนเป็นกระบะเขาเจ้าก็สิว่า <laughs> โอ้หมอนี่คิดอีหยังวะ <laughs> ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังรวยๆเฮงๆปังๆสวัสดีครับนี่ครับ